ว้า
โอ้มายัง จะไปยัง
โอ้ชี้ใจเลยสระน้ำอยู่นี่วะ
โอ้โอ้ สระน้ำ
เสียว่าฉันซื้อมาบอกกันแต่ที่แรกเนี่ยว่ะ
สระน้ำอยู่ใสอยู่นี่
อันนี้
เอาเจ้าคือหูจัก
เห็นเขาเล่นวังเนืองหัน
โอ้โอ้
มันไปห่วงแต่สระน้ำอ่ะ
อันนี้คาบาเล่
มันไปห่วงแต่สระน้ำ
คือแล้วคือแล้ววันนี้คือแล้ว
จริงจังว่ะ
ของเจ้าเฉ
เจ้าว่าตา
ไหนก็เจ้าว่าต่อว่าป้า
จริงจัง
อืม
จริงเก็บมาหอดมองแล้วอ่ะ
ฮอดละบ่
จ้างหอดแล้วอ่ะ
เอาแจ็คจะไหนก็มาหอดแล้วบ่ แจ็คมาแต่อำเภอไหน
อ่าพุทธไทยสงฆ์
แจ็คพุทธพุทธไทยสงฆ์
บุรีรัมย์
โอ้ยบอกภาษาบ้านเฮานี่บ่ได้บ่
บ่
ไอ้ห้าขวบมันก็ไอ้บอสจะไหนโมโหหลายความเลยแม่
เอาคาบาเล่จะนี่โตตัวข่อยสันติอยู่นี่
ชี้จังละจังไว้จงไว้อ่ะจิ้งช่วยอ่ะ
จ้อยเสี่ยว
งิ้วงิ้วอ่ะงิ้ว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 กินมึงงิ้วงิ้วงิ้วกินบ่
ไม่เอาอะไรกินแม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าเจ้ามีซื้อมีเสียงบ่เฮ้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามบ้างเนี่ยอันผู้นั้นผู้นั้นซื้อหยังหั่น
เนี่ย
อืม
อันเออ
ซื้อซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
ละจ่องไว้อ่ะ
อ๋อ现在大姐叫一环
เออมันบอกว่ามันซื้อ อีหวด
หวดซื่อๆนี่บ่
อ่าอีหวด
อ๋อ现在一环หนึ่งเข่า
มันบอกว่ามันซื้ออีหวดหนึ่งเข่า
อ๋อซื้อยาวเนาะ
เออ
อ่านามสกุล อ่า
บาดานี่เจ๊กนิ้ว
เออเขาเอิ้นแซ่
เออบ้านเออ
เออแซ่เออบ้านเฮาเอิ้นแซ่
แซ่ ตรงแซ่ที่แซ่เนี่ยแซ่ไปนะ
เออแซ่หยัง แซ่หยัง
แซ่นี่
แซ่นี่ แซ่นี่ มันกลับได้บ่
อ่า
กลับได้อยู่บ่
อ่าฮะ
กลับให้แน่ ไป
อ่าเอ๊ะเชื่อว่านี่แหละน่าอยากได้อ่ะ
โอ้
ว่าท่านได้เฮ็ดหยังก็ได้เงินแหม
อ่า
อยากบังคับบาเล่
ฮะ
อยากบังคับบาเล่
จีตัวป่าจีต้องต่อยอ่ะเจเอ๊ะก็บาเล่ต้องเปลี่ยนชุด
ไม่ต้องเปลี่ยนโชว์
ค่อยก็สงสัยอยู่ชุดนี่มันชุดนิ้วมันมันชุดคาบาเล่
ให้จีหว่าเลยว่ะไปเล่นนิ้วว่ากามา
มาจากผู้ใต้สงบุรีรัมย์
เริ่มเข้าใจกันแล้วเว้าได้หลายคำอยู่นะ
เอาบัดนี้ เล่นคาบาเล่
ค่ะเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุ
เปลี่ยนชุดก่อนตัว
ด พี่น้องครับ
ดูการเปลี่ยนชุดนะครับ
ต่อไปนี้พี่น้อง จะได้ชมคาบาเล่โชว์นะคะ ในรอบพิเศษนะคะในสักค่ำคืนวันนี้ เขาโชว์มาแล้วทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยา ภูเก็ต
โอ้ย
ว่าชีชงอะไร
พวกมาเสนอบังงาม
ไม่ชิวการอาหารบ่ดีอ่ะ
ๆห้างบ่ดี
นักร้องมาแล้ว
เอ้านึกว่ามาเสนอ
มีงานบ้านใดข่อยก็ไปเที่ยวเป็นประจำโอ้ยเขามีหมอลำขอคำว้าย
มึงเป็นงิ้ว
อ๋อชิตาตา
ซึ่งว่าตาเอียงมึงเป็นงิ้วมึงสิร้องไงมีงานหมอลำมึงจะไปอยู่เบ้าไปน้ำเขาเห็นหยัง
พี่เจ้างานกำลังสิเล่นงิ้วนักร้องมาจะใส่อ่ะ
เอาแม่นคอยมาถืองานบ่เดียวเนี่ย
เจ้ามางานไหน
งานผู้ผู้ใหญ่ยงไหม
นี่แหละงานแม่ผู้ใหญ่ยงล่ะ
ไปจ้างนักร้องไว้สุดเอาน้ำตาจ้าหน่อยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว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 อย่า
ไม่ยังบัด
อย่าไป
เป็นหยัง
น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังอยู่เนี่ย
ทั้งคุณน้ำตาจ้าหน่อยทั้งนี้น้ำตาคาบาเล่
เป็นหยังเป็นหยังจังมีน้ำตาข้าบาเล่
ตากำลังขี้เล่นละนักร้องเอาไปสักวันให้คาบาเล่เลยล่ะคาบาเล่ทีนี้ไปมองไม่อ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพญาสิริขา
โอ้
แม่นกขาไอ้แพ้ขา
เอาคือหูจะซื้อกัน
เพื่อนพวกอีสานนี่เฝ้า
เป้า
บูจะได้มาน้ำกันเบื่อปีเบื่อปากคือจังสี่นะคะ
สิไปสิไปเล่นงานนา
แมนเฝ้าอีหลี
แล้วก็โดยมารยาทดิเพราะว่ามาก่อน
แมนมาก่อน
เออเอาให้คาบาเล่แสดงก่อน
จังสันขอพักยกจะเข้า
เออเจ้าจะไปใส่นั่น
ไปพักยก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามานี่ก่อนไอ้
ไม่หยัง
ไม่ยังว่า
ซอยน้องเนี่ย
ซอยหยังอีก
พุ่งเคียงเสียงให้น้องเนี่ย
เอาขอเป็นนักร้องขอ
ก็โอ้ยซอยกัน
เฮ้ย
จึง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 คือเนาะ
โอ้
นี่แม่นี่แม่คุ้มเคียงเสียงให้นี่
เอา
คุ้มเครื่องเสียง
เอาล่ะเสียงเสียงดิ
นี่ค่ะ
เอามาหากินง่ายแท้
พามาเลโชว์ค่ะ
เอาเอาคุ้มกับคุ้ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปหาเขาหาหน้าไม่ได้นี่ก็ได้
หาเขาหาน้ำ
ช่วยกันเอาร่วม
เอาหลายแล้วหลายแล้วเขาน้ำซ้ำปลาบ่ต้องห่วงเดี๋ยวพอดีเอามาให้กินเด้อเดี๋ยวเก็บเอาของหมูนี่กันโอ้ยเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
พร้อม
ยัง
ยาว
ยังคึกยัง
ไม่ทันได้พร้อม
โอ้แต่งตัวก่อนเขาไปเรียนแต่งตัวสักครู่นะคะ
ไม่ยังมาเนี่ย
สิเฮ็ดหยังล่ะ
เปลี่ยนชุด
ธรรมดาอยากดูของดีต้องก็ต้องก็ต้องรอหน่อยนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
เปลี่ยนสูตร
เออ
แต่มึงก็บอกว่ามึงสิเปลี่ยนสูตร
เอาเปลี่ยนจากทางนี้มาเป็นทางนี้
หามเอ้ยมันปีนสูตรเอา
พร้อม
กำลังสิพร้อม
พร้อมนะคะ
เอาพร้อมเพลงมาบัด
คาบาเล่ชุดสาวอีสานคิดฮอดบ้านขอเสียงปรบมือให้คาบาเล่นะคะ
โอ้ยป้าเอ้ยป้าห้องตึงทางเขาเบิ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไฟป้าเป็นสีครึ้มครึ้มหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน
นี่ตัวตาเนี่ยมันเป็นน้ำมนต์หรือเป็นน้ำเพ
อ่ะพี่นักร้องพี่หมอลำ
ข่อยบอกแล้วข่อยบ่เคยปรับเครื่องเสียง
เฮ้ยเอาไม่แน่นะ
ข่อยบ่เสียตกแกล้งข่อยเด้
โอ้ยแกงจังไดต้องไปถามไส้มิวสิก
โอ้ย
ทำไมไหม
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันใจเย็นๆอันนี้ก็อย่าเข้าใจว่าเข้าเจ้าแกล้ง
เออ ใจเย็นๆใจเย็น
เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย
อาชีพเดียวกันเขาบ่แกล้ง
เออ
เมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อ
เอาไหม
ฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปง
มา พวกเจ้าหน้ากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปันเสื้อไปสิไถดันละหูแน่ทั้งจงจาคนเฒ่าสวยหอดมืออื่น